สวัสดีจ้า เพื่อนๆ ของเราชาวยูทูบ มาฮอดนาแต่เช้าแล้วพี่น้อง อ้าว สีดากำลังแล่นมาต้อนรับ ผู้ สีดามาแล้ว เอามาลี มาลี ฮะ มาลีกับสีดา นอนนาเนาะ แต่เก่าสีดาเพิ่นอยู่ในบ้าน เพิ่นบ่มีหมู่ เพิ่นเหงา ออกมานาเพิ่นฮู้ทางม่วนบัดนี้ ไปลูก ไปย่าง ไปย่างย่าง โอ้ย อีหล่าแม่ชู ผู้ ต้องบายหัวเพิ่นซะก่อนพี่น้อง บายหัวเพิ่นซะก่อน ไป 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 พู้น บิ๊กซีก็มาต้อนรับ ไป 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 ย่าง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  โอ้ย สิไปอย่ามาดม ดมซะก็บ่ดมเด้อพี่น้อง ไป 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 อย่ายุ่งกัน อย่ายุ่งกัน ไป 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 ไปลูก ไป ย่าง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  ไป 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 อย่ายุ่งกัน ไป ไป บักบิ๊กซี พู้น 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 สีดาเพิ่นม่วน หาหนูบ่ลูก หาหนูบ่ เจอบ่หนูน่ะ โอ้ย อีอ้วนเอ้ย อ้วน สิพาพี่น้องไปเบิ่งป่าอ้อย พ่อใหญ่ฤทธิ์กำลังไถป่าอ้อย ไถหญ้าป่าอ้อยพี่น้อง ปรับหน้าดิน อ้อยปลูกใหม่มันสิเป็นคูสูงๆ เนาะ โอ้ย หญ้านำหมู่นี้คันได้กลน คันได้กลน ทันได้เสียลอกขอกเพิ่นนี่ นี่ นี่ ที่เอาสูบน้ำใส่ บ่คันได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องนี่ ถ้าฝนลงซะก่อนจั่งสิเอาปุ๋ยมาใส่ อันนี้อ้อยเก่า โอ้ย อย่ามาแล่นตำขากันเด้อ พากันแล่นลวดๆ นั่น อันนี้ก็ป่าอ้อยที่เฮาเอาบักแตงออก พู้นพ่อใหญ่ฤทธิ์ลาวไถอยู่หม่องป่าบักโม เอาบักโมออก เดี๋ยวไปลัดเบิ่งเพิ่นไถไฮ่ เพิ่นไถปรับดิน มันเป็นสูงเป็นต่ำ ปรับดินให้เพิ่นเสมอพี่น้อง เพราะว่ายามตัด รถตัดมันสิได้ตัดง่ายเนาะ ปรับดินเสมอแล้วก็สิบ่เป็นสูงไปต่ำ โอ้ย อ้อยได้อันกินน้ำจักหน่อย นี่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  ฮอยเพิ่นไถพี่น้อง เพิ่นเข้าเพิ่นออกนี่ นี่ฮอยเพิ่นไถเพิ่นเข้าเพิ่นออก ไถตามร่อง รถบูเข้านี่แหละนี่ ของนี่บ่ได้เข้า เพราะว่าถี่เกินไป นี่ก็บ่ได้เข้า ถี่โพด คือเพิ่นบ่ทันได้ไถบ่ คือเพิ่นมาแต่เฟืองพุ่นบ่พี่น้อง นี่เพิ่นไถแล้ว ไถแล้วพี่น้องนี่ เข้าไถบูไถในป่าเลยนี่ รถไถอีแต๊กน้อย เสียงลาวตึบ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 อยู่ เดี๋ยวจักหน่อยลาวก็สอดมา ลาวก็สิแล้วในเช้านี่ล่ะ แปลงเที่ยวบักโมบักอือออกพี่น้องนี่ หม่องใดบ่ถืกน้ำเพิ่นก็สิเหลืองๆ แต่ว่าก็บ่ถึงกับเหี่ยวคักดอก แต่ว่าหังบ่เขียวเนาะ แต่ว่าถืกฝนมื้อใดบ่พี่น้องเอ้ย อ้อยนี่ถือว่าทางสัตว์พุ้นน่ะ อ้อยเนี่ยงามคัก เสียงเพิ่นไถตึบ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 อยู่ แต่ว่าเพิ่นอยู่ต้องออกมาทางนี้ นี่เด้ ร่องนี้พี่น้อง ร่องนี้ เพิ่นสิสอดมาร่องนี้แหละบัดนี้ ตึบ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 มาแล้ว คุณพ่อประดิษฐ์ สิไถเช้าเดียวก็แล้วพี่น้อง ยามกลางเว็นเฮ็ดบ่ได้ เพิ่นก็สิหาเสียหญ้าเล็กน้อยเนาะ เสียหญ้าเล็กน้อยแล้วก็พักไปนำ เพราะว่าเฮาบุกเวียกหลายมันก็เมื่อยก็ล้า เฮ็ดเวียกเฮ็ดพอดี เฮ็ดเวียกเจ้าของเฮ็ดแต่เช้า ยามกลางเว็นก็พักพี่น้อง งานอิสระ ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย เหนื่อยก็พักเนาะ เสียงเพิ่นตึบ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 อยู่พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิสอดมา เดี๋ยวเฮาลัดถ่าอยู่นี่ล่ะ บ่ต้องบูเข้าไปดอก มื้อนี้น่ะหมอกบ่หลายปานใดพี่น้อง เพราะธรรมดาเพิ่นสิดูดกินน้ำเต็มใบเพิ่นเนาะ แต่ว่าหม่องใดสูบน้ำใส่เพิ่นก็ดูดกินขึ้นมาได้อยู่ดอก อันนี้บ่ถืกน้ำ เพิ่นถืกแต่โดนแล้ว เพิ่นแห้งแล้ว เสียงรถไถกำลังตึบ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 มาพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งว่าเพิ่นสิสอดมาคลองนี่บ่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย พามานาแต่เช้าก็มาชมไฮ่อ้อยแต่เช้า อ้อยถ่าฝน เสียหญ้าถ่าฝน ใส่น้ำปัวรักษาเพราะเพิ่นบ่ตายเนาะพี่น้อง ทางใดฝนตกก็ดีใจนำเด้อ จะมันอยากได้ฝนปล่อยมาทางนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ปล่อยฝนมาทางนี้แหน่เด้อ บอกเพิ่นมาทางนี้แหน่ บ่มีฝน บ่มีฝน เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว อันนี้ก็แม่นเถียงนาแม่ป้านี่ โอ้ย ตึบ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 มาแล้ว เพิ่นกำลังบูป่ามา กำลังบูป่ามาพี่น้อง ฝนตกมามื้อใดก็จะแม่นสิหนทางงามอ้อย โอ้ย จะแม่นอยากได้น้ำหลายๆมาใส่ น้ำโซลาร์เซลล์ก็ออกบ่หลาย พอได้ปัวบ่ตายนี่ล่ะ เพิ่นเฮ็ดคลองห่างพอดีอยู่พี่น้อง พอดีเข้าไถสบายๆ หญ้าก็บ่ทันได้ทั่วปานใด โอ้ เพิ่นมาล่องพุ้นพี่น้อง เพิ่นมาล่องพี้ เพิ่นมาล่องพี้ บ่แม่นล่องนั่น ล่องตัวนี่ บูป่าบูตอเด้อ ไถมาแล้วพี่น้อง เพิ่นไถมาคลองสุดท้าย ไถบูป่ามาจั่งซี้ล่ะนี่ รถไถ ไถบูป่า เพิ่นเฮ็ดเวียกแต่เช้า ไถบูป่าอ้อย มันคลองค่อย มันก็เลยไหลลง มันไหลลงตามคลอง มันค่อยเนาะ เออ พอดีละ แหกคลองเอาน้ำใส่นี่ พอดีน้ำไหลเลยเฒ่าเอ้ย สีดา มาตรวจพื้นที่นำกันบ่เจ้า มาตรวจพื้นที่นำกันติ เดี๋ยวเพิ่นสิเข้ามาพี่น้อง เพิ่นสิเข้ามาคลองนี่ละบัดนี้ นี่ละ คันเฮ็ดคลองห่างก็เอารถไถเข้าไถได้พี่น้อง ไถปรับดิน คันมันมีหญ้าก็มันไถฆ่าหญ้า สู้ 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 นี่ไถไป ก็สิเป็นคลองประมาณนี้ ไถบูเข้าไปเลยนะ ป่าอ้อย คลองห่างอยู่นี่ ห่างดี หาลางหม่องกะถี่อยู่พี่น้อง เข้าบ่ได้ ไถแล้วยามมื้อเช้าพอดี ก็ย่างเข้ามาก็บ่กระจกเข้ามานำพี่น้อง เสียมาลุกจกจัก มันหญ้าบ่หลายดอก เพราะว่าเสียไปเรื่อย เทิงฝนบ่ทันได้ตก หญ้าบ่ทันได้ใหญ่ อันใดถมก็สิได้เคลียร์ขึ้น อันนั้นอันก็ถมอ้อย นี่แหละป่าบักโมเฮาเอาออกไป อันนี้ถืกเหยียบ ถืกเหยียบถืกเต็งก็ต้องไล่เอาออก มันสิขึ้นบ่ได้พี่น้อง หักใบ ใบเพิ่นหัก ใบเพิ่นหัก ตอนนี้ขึ้นได้แล้ว นี่หม่องบักโมพี่น้อง งามคัก โอ้ย อ้อยเป็นโรค พ่อใหญ่เดชก็บ่กลนออกงอเหงานี่ สิได้บ่กระจกเข้ามากลน นี่หม่องนี้งามคัก เข้าบ่ได้พี่น้องหม่องนี้ รถไถเข้าบ่ได้ เพิ่นถี่เนาะ ของถี่แน่นกันเลย หม่องปลูกบักโมใส่ หม่องนี้ก็เหยียบอ้อย อ้อยหัก เอาไปหัก หัก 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 คลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนๆ ของเราชาวยูทูบ สมบูรณ์ยูทูบ ขอบคุณมากๆ ค่ะ พามาชมสวนอ้อยจ้า